สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคำคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงรีวิวของนะฮะ ไม่ได้รีวิวหนังสือการ์ตูนนะ แต่วันนี้จะมารีวิว นี่ฮะ เครื่องเล่นบลูเรย์ฮะ SONY BDP S1500 นะฮะ ก็คือ ผมซื้อแผ่นบลูเรย์มาครับ แล้วเอามาดูกับเครื่อง PlayStation 4 นะฮะ แต่ว่า ไปไปมาแบบ กลัวว่าหัวอ่านของเกมมันจะรวนฮะ ก็เลยซื้อเป็นเครื่องเล่นบลูเรย์โดยเฉพาะนะครับ มาเลยนะ ก็ไปเจอนี่ครับ ถูกที่สุดแล้ว สำหรับเครื่องเล่นบลูเรย์ในตอนนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ราคาไม่แรงนะ เราจะมาแกะดูกันเลยนะครับผม ครับนี่ครับก็เปิดกล่องมาครับ เปิดออกมาก็จะมี คู่มือนะฮะ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะมีใบ ปิดของ Sony นะครับผม สาย HDMI นะครับ มีปลั๊กครับสายไฟนะฮะ แล้วก็ตัวสายอะแดปเตอร์นะครับผม ก็มีรีโมทนะ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะฮะ หรือว่าถ่านเองนะครับ ของ Sony นะครับผม เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เครื่องก็เล็กๆนะครับ เบาๆนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม เปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้ มี โลโก้ SONY นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่อง เปิดแผ่นออกนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ช่องเปิดปิดนะครับผม ก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับข้างหน้าก็ประมาณนี้ครับข้างหน้า ส่วนข้างหลังก็จะมีนะฮะ อันนี้ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ช่องเสียบสายแลนครับแล้วก็ HDMI ฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างหลัง ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูตอน ต่อทีวีแล้วก็เปิดลองแผ่นดีกว่านะครับผม ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับก็เปิดเครื่องแล้วนะครับประกอบเรียบร้อยนะครับสำหรับ นี่นะฮะ เครื่องของเรานะครับผม ก็จะมีให้เลือกอยู่3ภาษาครับน่าจะมีแค่3ภาษาเลยนะฮะ 3-4 ภาษานะฮะ ไม่น่าจะมีไทยนะ เก็บเราเลือกภาษาอังกฤษไปเลยนะฮะ อันนี้ก็คือเปิดเครื่องมาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ครับผม ใส่แผ่นบลูเรย์เข้าไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือทดลองแผ่นบลูเรย์นะครับผม นี่นะครับ ลองเล่นดูเลยนะ นี่ครับสำหรับอันนี้ก็คือแผ่นบลูเรย์ครับเราไปลองแผ่น DVD กับ VCD กันเลยนะครับผม ไปดูนะครับว่ามันจะ ได้ยังไงหรือเปล่านะฮะ นี้ใส่แผ่น DVD ไปแล้วนะครับ เล่นไวนะฮะ เข้าไวเลยนะครับ แผ่นเข้าไปก็น่าจะเล่นเลยนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือแผ่น DVD ครับผ่านนะฮะเล่นได้เราไปลองดูแผ่น VCD กันเลยนะครับผม อันนี้คือแผ่น VC นะครับ VCD ใส่เข้าไปแล้วนะฮะ ประมาณนี้ครับ VCD ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ทั้ง3เวอร์ชันครับทั้ง Blu-ray ทั้ง DVD ทั้ง VCD ครับเล่นได้นะครับผม โอเคครับผม ครับนอกจากที่เราจะเล่นแผ่นได้แล้วครับเราก็จะยังสามารถเล่น แอป YouTube หรือว่า Netflix ได้ด้วยนะครับผม เราลองเล่น YouTube กันดูเลยนะฮะ นี่นะฮะ ดาวน์โหลดก่อน
อ่ะซื้อมาให้ใหม่นะ งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
ลาแล้ว ลาไปไหนอะ ลา
สำหรับท่านที่ชอบดูช่องร่มเย็น Channel อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้และกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือเล่น YouTube นะฮะ
แผ่นดินธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์
ครับก็ประมาณนี้ครับส่วน Netflix ผมไม่มี ไออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ รีวิวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม